สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันพ่อแม่พี่น้องมาวันนี้ก็จัดให้กับเจ้าไฮโลเวียดนามเนาะครับเนาะจัดกันไปครับผมมันสิเป็นจังไหนครับไฮโลไทยเหรียญมาเยอะกันแล้วเนาะขอไฮโลเวียดนามบ้างครับผมมาจัดไปครับปะขอขยับ
สี่สาม หก
bet กันก่อนครับวันนี้ทุน 9,000 เนาะทุกคนเนาะมาขยับ bet สูงๆเลยครับ 1,000 ยัดเข้าไปเลยครับต่ำๆเนี่ยครับผมมา ใส่ไปครับ2 3 4ครับมาต่ำไปด้วยมา จัดไปเน้นๆครับผมไหลแบบนิ่มๆนิ่มๆครับมาไม่เกิน10แต้มครับบอกนี้ขอหน่อยโอ้โห6 6โอ้โห
หก
5 5 6ครับทุกคน
ห้าห้า
เด ย เป็นไดละเล่าครับจริงครับผมแบบนี้จริงแน่นอนครับผมเหลือ 2,944 เนาะครับเนาะ เอาแล้วเราจะแก้ตัวคืนได้ไหมเนี่ยมาขอแก้ตัวหน่อยแล้วกันนะครับผมเปิดนี้มา ยัดเข้าให้ครับผมแบบนี้ต้องยัดเข้าให้ครับซ้ำครับผมซ้ำไปเลยครับผมมา1 2 3ครับผมเต็มคาราเบลแน่นอนครับผมมาดูกันจ้า ขอหน่อยละกันนะจ้ามาแล้ว3 3 3 ครับ
สาม
พอได้ต่อยอดอยู่ทุกคนมามันต่อหลายต่อเนาะทุกคนนะ
สาม สาม
อ่ะบวกมาครับ 1,500 เนาะแต่ตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่ 5,000 เลยทุกคน โอ้โหเจ็บหนักเราทุกคนเจ็บหนักครับมาดูครับเราจะตีตื้นได้ทุนคืนกันไหมครับตอนนี้เราต้องมาตามทุนกันก่อนครับ อ่ะยัดไปเลยครับผมมา เน้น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 ครับมาเผื่อต่ำไปด้วยแล้วกันนะไม่ถึง11แต้มครับผมยัดไปเลยครับผม2 3 4เนาะครับเนาะมา ขอเน้นเน้นหน่อยโอ้โหขอ2 3 4เลยได้ไหมเนี่ยเอาแล้ว2 4โอ้หายเต็มคาราเบลเลยพ่อ่แม่พี่น้องเอ้ย
สี สาม
2 3 4มีโบนัสคูณ13อีกซะด้วย
สอง
จัดมาบวกมา 5,700 ครับผม10,000แล้วมากำไรมาครับโอ้โหตามทุนจนมีกำไรครับพ่อแม่พี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกของแท้แม่ประนอมครับจัดไปอีกเงาเงาบอลาเอ้ยไปไหนดีว่ามาขอลงสูงลงสูงหน่อยแล้วกันนะผมมา ยัดไปเลยครับผมโบกนี่ครับไหลครับมา11ถึง14แต้มเลยทุกคนเออมายัดสูงๆครับเหมือนปอกเหมือนเปลือกครับผมสู่ให้เต็มระบบโอ้โหขอสัก13แต้มเด้อ2โอ้โห
สาม
11ครับผม 5 3 6 3 2ครับ11ได้อยู่ทุกคนเอ้ยมา
หก สอง
บวกมาเท่าไหร่ครับเป็น 12,960 ครับโอ้โหสุดยอดแล้วเล่าครับผมมา ขอสัก ปักกำไรเท่าตัวนี้ก็อยู่ได้แล้วทุกคนไอ้ 9,000 เนาะได้กำไรสัก 9,000 ก็อยู่ได้ครับผมมาดอกนี้ครับไปใส่ดีวะ ลงสูงลงต่ำดีวะ ขอพักก่อนละกันครับผมมาสู้บ่ไหวสู้บ่ไหวครับขอชมมันก่อนนะครับเนาะ มาแล้ว442 มาจัดมาครับ10 แต้มครับผ่ม
สี่ สี สอง
ยัดเข้าให้แบบนี้ยัดเข้าให้ครับผมมาดูที่ดอกนี้กันเลยทุกคน ดอกนี้ขอจัดหนักๆกันเลยละกันนะครับผมมา ไปแบบโอ้โหขึ้นสัก2 3 4เลยละกันนะดอกนี้ครับไหลเป็นแถบกันเลยละกันเนาะทุกคนเอามายัดเข้าให้ครับผมยัดเข้าให้ครับตำๆครับผม2 3 4ครับผมมา เปิดมางามๆเอาหมวยเอ้ยยัดเข้าให้ครับผมมาไม่เกิน11แต้มเอ้ยไม่เกิน10แต้มครับผมมาจัดไปมายังไงดอกนี้เอาแล้ว4 3โอ้โห2 3 4เต็มคาราเบลอีกเหมื่อนเดิมมาจัดมาดอกนี้เป็นไดได้เท่าไหร่มาดูกันครับผมมา
สี สอง สาม
บวกมาอีก 5,000 ครับโอ้โหเป็น 18,000 แล้วครับโอ้โหสำนีก็อยู่ได้แล้วทุกคนเอ้ยบอสสู้ต่อแล้วกันนะจ๊ะจัดไปครับก่อกำไร 9,000 ก็ตายตัวแล้วล่ะครับสบายตัวสบายใจไปครับผมนอกจากขาดทุนไป 5-6,000 ครับโอเคครับวันนี้ก็จะขอตัวลากันเลยละกันนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะผมไปกันก่อนเลยละกันนะครับผมขอบคุณครับ